สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ บอยแชะแมะ เกมมิ่ง กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เก้า นะครับ part ที่ เก้า สำหรับเกม Silent Bomber นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ ว่าด่านต่อไปเราจะเจออะไร โอเคครับ เข้า mission เลยนะครับ ก็ mission นี้ก็คือให้เราพาแอลลี่ออกมานะครับ ไปช่วยแอลลี่นั่นเอง This is their prisoner holding facility ด่านนี้เหมือนเป็นที่คุมขังนะครับ โอเคครับ ค่อนข้างจะเหมือนเขาวงกต เราก็ต้องระวัง อู้นั่นไง เกือบแล้ว อุ้ย อะไร โอ้โห เกิดมาจากไหน โดนยังวะเมื่อกี้ ยัง ยิงนำไปก่อนเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย แม่ง วางที่ โอ้โห เพียบเลย อุ้ย เลเซอร์ ดียังไม่โดน เข้าไปแล้ว เจออะไรเนี่ย เหมือนไม่มีอะไรนะครับ โอเค รูนี้ไม่มีอะไร อ้าว ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังมีศัตรูอยู่เลย อ้าว เจอแล้ว อ้าว มาจากไหน พี่ อุ้ย ใจเย็น คุยกันก่อน อุ้ย อ๋อ พี่ใจเย็น โอ้โห มาจากไหนกันเนี่ย สงสัยต้องยิงนำมัน นั่นไง โอ้โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นครับ โอ้ย เลเซอร์มึงเนาะ อ่า ใจเย็น โอ้โห โดนอีกแล้ว ไม่ได้จะตายเพราะศัตรูหรอก ตายเพราะระเบิดตัวเองนี่แหละ ว้าย ใจเย็นๆ โอ้โห มาแบบ โอเค ไหน เข้าทางนี้ดิ มีอะไร มีไอเทมครับ อ้าว โอเค นั่นไง นี่ไง มีไอเทม แชท มีอะไรครับในนี้ ไม่มีอะไรเนาะเก็บไอเทมก่อนนะจ๊ะ พูดถึงผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ อ่า กระสุนพิเศษสักเท่าไหร่เลยนะครับ มันไม่มีโอกาสให้ใช้ต่างหากแล้ว ศัตรูพวกนี้เราใช้กระสุนธรรมดาจัดการได้อยู่แล้ว วาย ใจเย็นๆ โอ้ย ไม่มีของ ทางออกอยู่ไหนนอ อูจ้า พี่ใจเย็น อุ้ย ทางก็แคบ พี่ไม่ให้ผมหลบหลีกอะไรได้เลย อุ้ย อืม อีกแล้วแม่ง คือแบบ โอ้ย น่ารำคาญ ยิงนำไปก่อนแม่งเลย นั่นไง นั่นไง คือแค่เรากลับไป ฉากมัน มันดึงศัตรูมานะครับ มันเกิด ศัตรูมันเกิดตามฉาก อ่า แล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย เอ่อ ทางนี้ยังไม่ ยังไม่ได้เข้า อ๋อ ไม่มีอะไร อืม ซ้ายไม่น่าไป เดี๋ยวนะ ลองไปดู โอ้ เข้าได้ ด้า คิดถูกที่มา อืม แล้วมีอะไรอีกหนอ เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้ว เข้ากลับไปใหม่ เดี๋ยวไปไม่ได้ ไปข้างบนดีกว่า เฮ้ย อะไรน่ะ บัม เฮ้ย โอ้โห พี่ใจเย็น มีไหม โอ้ย เต็มหน้าเลย อุ้ย เกือบ ดีนะพุ่งมายังไม่ถึง ลองเข้านี้ก่อน ไม่มีของนะครับ อืม เลเซอร์สีแดง อุ้ย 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 โอ้โห แม่งเอ้ย เบื่อฉากแบบเนี้ย มันมองไม่เห็นข้างหน้า พอเราเดินไปถึงที่หมายแล้วมันก็ปล่อยเลเซอร์มา ไหน มีอะไร ไปดูสิ วาย กลับดีกว่า อุ้ย ทางออกอยู่นั่น แต่เราก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อน อืม มีอะไรไหม มี ship นะจ๊ะ มาอัปเกรด ไหนลองไปทางนี้ อุ้ย เฮ้ย เอ้า อะไรวะ เอาไม่ไปเหรอ โอ้ย โดน อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น อืม เต็มตีนเลยกู เข้าไปดูในนี้สิ ไม่มีอะไรนะจ๊ะ หืม มีอะไรไหม ลงล่างต่อดีกว่า โอ้ โอ้โห อีกแล้ว แม่ง โอ้โห มึงอย่างนี้ แม่งเหมือนโกงเลยนะครับ มันเกิดตามฉากนั่นไง มาจากไหนวะ อุ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย จะตายแล้วเนี่ย เกิดกันง่ายๆ พอเกิดปุ๊บมันยิงเลเซอร์แล้วก็พุ่งมาหาเราเลย ต้องให้ไปอย่างระมัดระวังใช่ไหม หรือไปอย่างหวาดผวา เอ๊ะ ด้านล่างเรามาอย่างวะ เหมือนมานะ เออ แล้วมันให้เราหาอะไรวะเนี่ย แอนรี่อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งสักห้องหนึ่งแน่นอน มีไหม ถ้าผมเห็นขาไวๆปุ๊บผมยิงเลยนะ อืม อืม ไปทางไหนต่อเนาะ เดี๋ยวนะ เนี่ยแล้วไงอ่ะ เอ๊ะ มันต้องไปทางไหนต่อวะ ขวาเหรอ ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เอ๊ะ มันให้เราหาอะไรวะ หรือว่าจริงๆเรา อุ๊ย อุ๊ย ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็น น้องไม่สู้แล้ว น้องขอหลบก่อน อ่ะ เราไปทางซ้ายดูดีกว่า โอเค เจออะไรไหม ไม่มี อืม ไปไหนต่อเนาะ ขึ้นบนดีกว่า เอ๊ะ เคยปะ เคยมาหรือยัง ยัง มันให้ มันให้เราหาอะไรกันแน่เนาะ อุ๊ย พี่ใจเย็น อุ้ย เนี่ยแม่งหลบไม่ทัน หรือว่าจริงๆเราถึงแล้ว แต่เราไม่เข้าไปเอง นั่นไงกูว่าละ ลงไปด่านต่อไป โอเค นึกว่าต้องหาอะไรมาเปิดประตูนะครับ ก็เลยเดินมั่ว Lieutenant in here อุ้ย โอ้โห พี่ มาถึงก็ปล่อยหากระสุน ผีเสื้อมาเลย อู้ย ตายตายตาย กูตาย หลบไงวะเนี่ย โห ต้องเล่นอย่างระมัดระวัง อู้จ้า หลบก่อนเลย ตั้ง ตั้งหลักอย่างไกลๆ โอ้ย แล้วมันก็เกิดใหม่ใช่ไหม อู้ยะ เนี่ยละโคตรระแวง โอ้ยตายผมโดนอีกทีผมตายเนี่ย ตาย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  คือมันจะหลบยังไงวะเนี่ย กู เกิดใหม่ไหม ไม่เกิดแล้ว เออ ยังดีหน่อยแม่ง โอ้ย เสียวมันระเบิดนะครับ อุ้ย นี่ไงตายเลยกูแม่งไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยแล้วกูจะเห็นฉากไหม
Really? The end?
แม่งตายเพราะฉากนะครับ
Going back out.
อ่ะ อุ้ย แม่งอีกแล้ว คือกูต้องยิงนำตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ต้องไปอย่างเงี้ย มันลุยไม่ได้อะ เดี๋ยวๆ ขอไปดูข้างบนหน่อย รู้สึกด้านขวาเราที่เราเคยมา เดี๋ยวนะ มีแน่ๆ อู้จ้า จ้า ใจเย็น นั่นไง นี่ไง เก็บ ship ก่อน ล่างไปไม่ได้นะครับ เราต้องไปนี่ ด่านนี้ไม่หวัง อู้จ้า แม่งเอ้ย อุ๊ย เข้าด่านก่อน อืม แม่งกูโดนเลเซอร์อีกดอกเลย สัตว์เอ้ย มึงมา ไหน อืม มา มึงเอาไฟไปแดก กูไม่สุภาพเลยสัตว์ แม่งโคตรโกงเลยเฮียเอ้ย เอ้า เหมือนมีกระสุนเมื่อกี้ โอ้ย อ่า ship กดผิดครับ กดผิด อู้ย นั่นไงด้านหน้า ยิงนำแม่งเลย ยังดีนะ ที่ด่านนี้ ศัตรูเราฆ่ามันแล้วมันก็หายไปเลย อู้ย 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 แม่งเอ้ย โอเค เยี่ยม นั่นแหละ ที่ต้องการ เคลียร์พื้นที่ เก็บพลังก่อน กระสุนไฟ โอ้ย อ่า นี่ไง รู้แล้ว ยืนตรงนี้แหละ ยิงมาไม่ถึงหรอก โอเค มีสองห้อง เอาเข้าห้องนี้ก่อน ห้องแรก มีอะไร มี ship นะจ๊ะ เอาไว้อัปเกรดตัวเองนั่นไง อ้าว ถึงแล้ว เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
Henri!
แอนริ แอนริหลับอยู่ห้องนี้นี่เอง เธอ
Hey, pull yourself together.
เฮ้ ดึงตัวเองขึ้นมา หลับสบายไหม
The enemy will be on top of us soon.
หลับเพลินเลยนะ
I can't believe it.
ฉันไม่อยากจะ เชื่อเลย
I never thought you'd come here to rescue me.
ฉันไม่ เคยคิดว่าเธอจะมาช่วยฉัน
Our mission can't proceed without a commander. It's a matter of practicality, that's all.
อ๋อ อี นี่เหมือนเป็น commander ของเรานะครับ มันก็อ้างไปเรื่อยแหละ ว่าถ้าไม่มี
A commander, huh?
commander มันก็ทำงานไม่ได้
What a joke. That's a title I don't deserve to wear.
หืม
What kind of commander gets herself captured right off the bat? I'm no leader.
<laughs>
I... I give up.
ฉันยอมแพ้ เอามึงยอมแพ้ง่ายขนาดนั้นเลย
On the battlefield, seven years ago,
Seven years ago I lost what I believe in.
I lost what I believed in.
อ๋อ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วมันได้สูญเสียความเชื่อ มั่น
Each time I was sent into battle to kill, I was also killing another piece of my soul.
Each time I was sent into battle to kill. อืม เหมือนแบบมันได้สั่งให้ ไปทำภารกิจ
I'm a mere shell of a man now.
แล้วก็ทำให้หมดความเชื่อ มั่น
I'm nothing more than a simple killing machine. But I don't believe that you're anything like me, Henri. If there's something you're trying to save,
นะครับ จีบมันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอมันจีบ มันก่อนนะครับ
something you're trying to protect,
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันใหม่
you know you have only to give me the order, commanding me to fight.
ไฟ ยูท่า
Yuta.
อ้าว ผ่านแล้ว มาช่วยแอลลี่สำเร็จแล้วนะครับ ด่านนี้ แล้วก็จบด้วยแรงดี เพราะตายไปหนึ่งรอบ เยี่ยม โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ